นี้กระบวนการของพวกเรานะคะ ร่วมกันอนุโมทนาในมหากุศลครั้งนี้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เกื้อกูลต่อโสมนัสยินดีในทานกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เป็นพุทธบัญญัตินะคะ ในพุทธเขตของพระชินเจ้าพระองค์นั้นค่ะ ปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะคะ ขอเราทั้งหลายจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาค่ะนี้ท่านผู้การธงชัยค่ะ ค่ะ คุณวีนาแล้วก็พวกเราทั้งหมดเลยนะคะ มาร่วมกันเจริญกุศลในกฐินครั้งนี้ เพื่อเกื้อกูลต่ออะไรคะ ความอลังการของกุศลทั้งสิ้นค่ะนะคะ มีจิตโน้มน้อมโอนเอนไปเพื่อพระนิพพานนะคะ จึงเป็นปัจจัยแห่งการที่จะเข้าถึงความบริบูรณ์พร้อมแห่งมหากุศลที่อลังการะค่ะ ตรงพุทธประสงค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่ากุศลนานาประการต้องโน้มน้อมโอนเอนไปเพื่อพระนิพพานค่ะ นี่ค่ะ เราทั้งหลายก็มาร่วมกันเจริญกุศลนะคะ ค่ะ อนุโมทนาร่วมกันนะคะ เพราะจิตที่โสมนัสยินดีในมหากุศลที่เราได้ร่วมกันเจริญนั้น ย่อมเป็นปัจจัยแก่โสมนัสเวทนาในมหากุศลญาณสัมปยุตอันเป็นอสังขาริกที่ได้รู้ได้เห็นที่ได้ฝึกตนไว้ดีแล้ว ด้วยสัมมาทิฏฐิค่ะ ค่ะ ค่ะ ขบวนที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ เพราะอะไรก็เพราะมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดว่า กุศลเหล่านี้เป็นกุศลที่ควรค่าแก่การกระทำกิจไว้